ถ่ายบรรยากาศทงไร่ทงนาสวยๆครับพี่น้อง ช่วงนี้ หลังจากฝนหยุดตกแล้วเนาะ ปลาเขา งามครับพี่น้องเขางามปีนี้ครับเนี่ยเขา พี่สาวพี่ชายพากันเฮ็ดครับผม เขาเป็นงามหลายปีนี้โอ้ได้อยู่ได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขาระดับนี้ต้องได้กินแล้วได้กินบ่ได้กินหลายก็ได้กินน้อยแล้วครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งครับทางนี้บ่มีน้ำท่วม ฝนสิตกแฮงปานใดก็บ่เคยท่วมครับหน้าทงนี้ แม่นตรงนี้ครับเบิดเบิดเบื้องนี้แหละครับในตำบลนี้ ในตำบลอีสานตำบลหนองตาดนี่น้ำบ่เคยท่วมครับผม ตกแฮงตก หม่องอื่นท่วม แต่ทางนี้บ่เคยท่วมครับตั้งแต่ผมเกิดได้ใหญ่มา หรือตั้งแต่ โบราณกาลพุ่นล่ะน้ำแถวนี้บ่เคยท่วมครับ มันสิตกแฮงส่ำใดก็บ่ท่วมก็สิอยู่น้ำสิอยู่ระดับนี้ แต่น้ำบ่เคยขาดครับน้ำบ่เคยขาดแต่จะอยู่ระดับนี้ครับจะไหลตลอดครับ อันประเภท ไฟน้ำท่วมบ่เคยได้ดอกบ่เคยมีหรอกครับ นาทงนี้ เพราะว่า ก็สิอยู่แล้วจังซี่ตลอดเนาะ นี่ครับเบิ่งป่าเขาครับเนี่ย โอ้ยเบิ่งเอาความสวยงาม ในธรรมชาติมาให้พี่น้องเบิ่ง กอไผ่กอนี่ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยพุ่นเด้อครับยังอยู่อยู่ ก็ถึงความหลังครั้งเก่าครับก็ได้มา อยู่สมัยเป็นเด็กน้อยก็ไถ นี่แล้วไถงัวไถควายนี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพียงตรงนี้ นี่คือข้าวล้วนๆเลยนะครับผม เบิ่งต้นข้าวครับพี่น้อง ชีวิตชีวิตเกษตรกรเนาะ วันนี้กับพี่น้อง พาพี่น้อง ยูทูป ก็มาดูในช่อง ลุงพน พาชมธรรมชาตินะครับผม ครับธรรมชาติล้วนๆครับในชีวิต ชาวไร่ชาวนาครับเนี่ยครับผม วันนี้ก็เอา บรรยากาศของ ท้องทุ่งนา ตอนนี้ข้าวกำลังจะเริ่มออกรวงนะครับ นี่ครับเขาเป็นดีหลายครับผม โอ้ยลมพัดวิววิวได้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยดีอยาก อยากให้พี่น้อง ได้มาเดินเล่นเนาะ อนาคตอยากทำรีสอร์ทไว้ในทุ่งนานี่แล้วเนาะพี่น้อง ที่พักผ่อนหย่อนใจ คิดถึงบรรยากาศยามตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะช่วงเป็นเด็กเนาะ เดินเล่นน้ำตรงนี้ น้ำ ตรงนี้บ่ท่วมนะครับก็ พูดอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่เคยท่วมแต่น้ำจะ น้ำจะหลายกับพวก สมัยเป็นเด็กน้อยก็ที่ หลายแต่บ่เคยท่วมครับแต่บ่เคยท่วมเขาเสียหาย ถึงว่าพึ่งอยู่ดอนก็ไม่อยู่สูงก็ไม่สูงนะครับนี่อยู่ต่ำๆแต่ แต่น้ำตรงนี้บ่เคยท่วมครับผม บรรยากาศจะเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนั่งเล่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันอยู่นี่แหละต้นสะเดาต้นนี้แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนนี่เป็นโนนเนาะแถวนี้เป็นโนน เป็น เป็นที่สูงเนาะเนี่ยไรนี้เป็นที่สูง เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยสมัยเป็นเด็กน้อยก็จิมาเล่นกันที่แถวนี้แหละพี่น้อง อันนั้น ที่ผมเป็นสมัยหนุ่มๆเนาะผมไปขุดสางขุดสางอยู่นั่น พี่น้องเสื้อบอสางลูกหนึ่งผมขุดอยู่คนเดียว เกือบสองเดือน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก็ใช้รถขุดแล้วล่ะ